สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเกมใหม่นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า A เท่ากับ B ครับ A one instruction Esolang นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย <laughs> ผมกดมาแบบไม่คิดเลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่คิดจริงๆครับ พอดีว่าในช่วงที่ผมทำการถ่ายคลิปอยู่เนี่ยในช่วงนี้ใน Steam นะครับ มีเกมเกี่ยวกับพวกอินดี้พวก puzzle ต่างๆนะครับทำการลดราคาอยู่ พอดีผมไป ต้องบอกว่าเตะตากับเกมนี้เข้านะครับ เกมนี้เนี่ยมารีวิวกันสักเล็กน้อยนะครับ เป็นแนว puzzle ครับอย่างที่บอกไป เป็นแนวเกี่ยวกับ programming ต่างๆด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมอินดี้เกม puzzle บวกกับ programming ซึ่งผมยังไม่เคยเล่นเกี่ยวกับเกมแนวนี้มาก่อนเลย ก็เลยคิดว่าอยากจะลองเล่นดูครับ เกมนี้นะครับเปิดมาหน้าแรกเป็นงงๆแบบนี้เลย ไม่มีกราฟิกอะไรที่มันแบบดึงดูดตาดึงดูดใจเลยนะครับ มีแค่ตัวอักษรล้วนๆครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปดูในส่วนของคำว่า Esolang กันนิดนึง Esolang นะครับจริงๆเนี่ยมาจากคำว่า Esoteric Programming Language นะครับ หรือต้องอธิบายอย่างนี้สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่สาย programming มาก่อนนะครับ ต้องบอกว่า ในปัจจุบันนะครับ หรือในปกติเนี่ยต้องบอกว่าโปรแกรมภาษาต่างๆนะครับ ถูกประดิษฐ์ถูกคิดค้นขึ้นมามากมายครับ การที่เราจะทำการเขียนโปรแกรมนะครับ อาจจะใช้ภาษาต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีภาษาของโปรแกรมนะครับ ที่นิยมปัจจุบันเนี่ยอยู่หลายภาษา แล้วก็มีภาษาที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ ที่อาจจะไม่ได้รับความนิยม หรือบางภาษาเนี่ยอาจจะคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะสำหรับการเขียนโปรแกรมเฉพาะ หรือบางทีการคิดค้นภาษาในการเขียนโปรแกรมนะครับ ขึ้นมาเพื่อความสนุกเพลิดเพลินอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อภาษาที่ผมกล่าวมาใน ประเภทสุดท้ายเขาเรียกว่า Esolang หรือที่เต็มๆอย่างที่บอกไปนะครับ Esoteric Programming Language นะครับ ก็คือเป็นภาษาที่แบบ อาจจะเป็นภาษาที่คิดขึ้นมาได้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะครับเหมือนเรากดอะไรได้ไหมครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ A เท่ากับ B คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของ เนื้อเรื่องนะครับ ด่านต่างๆนะครับ มีในส่วนของหมวดหมู่โอเค ผมคิดว่าด้านซ้ายนะครับ คือการเลือกในส่วนของหมวดหมู่ต่างๆนะครับมินิเกม sandbox ต่างๆอะไรประมาณนี้ ออกยังไงครับ อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นเราไม่กดอะไรมากแล้วกันครับ เพราะว่าผมคิดว่าส่วนตัวนะครับมันน่าจะเรียนรู้ยาก เพราะฉะนั้นผมขอกด IA เท่ากับ B นะครับ ผมเดาว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องหรืออะไรที่มันเป็น normal normal ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูนะครับ มาดูทางฝั่งขวาครับ ตัวนี้ compiler เดี๋ยวผมขอลองกดดูก่อน ดูแล้วเหมือนจะเป็น อีเมลครับ เป็นจดหมายนะครับ ก็หัวข้อตรงนี้มันคือเนื้อเรื่องนะครับ ก็ ถูกเขียนถึง professor หรือศาสตราจารย์เดาว่าน่าจะเป็นอาจารย์ครับ เนื้อหาใน บทความหรือในส่วนของจดหมายนะครับ จะบอกว่าสวัสดีครับท่านศาสตราจารย์พอดีว่าผมเนี่ยคือนักเรียนที่อยู่ในคลาสของคุณนะครับ หรือในวิชาของคุณ ก็วิชานี้มีชื่อว่า Compiler Principle นะครับ ตรงนี้ผมขอไม่แปลแล้วกันขอทับศัพท์ไปนะครับ ก็ประมาณว่ามันเป็นวิชาที่เกี่ยวกับการคิดค้นหรือง่ายๆแล้วกันมันคือโปรแกรมที่มันคือวิชาที่เกี่ยวกับโปรแกรมนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่สามารถส่งโปรเจกต์ในส่วนของให้ทัน deadline ได้นะครับ ผมพลาดไปในวิชานี้ เหตุผลนะครับ ก็เพราะว่าเนื่องมาจากว่าผมเนี่ย ได้อ่านในส่วนของตัวเอกสารของโปรเจกต์วิชานี้แล้ว พบว่าเด็กนักเรียนเนี่ยอาจจะเลือกที่ไม่ใช้ในส่วนของ framework ที่ให้เนี่ยมาทำการ compile ก็ได้ แล้วก็สามารถ compile ด้วยตัว compiler ของตัวของเขาเอง หรือตัวของนักเรียนเองนะครับ หรือพูดง่ายๆแล้วกันครับว่าสามารถคิดค้นตัว compile หรือ compiler ขึ้นมาใช้เองได้ครับ ทีนี้หลังจากนั้นครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำการคิดค้นนะครับ step ต่อไปก็คือทำการ create ในส่วนของ compiler ขึ้นมาใช้เอง โดยที่ compiler เนี่ยที่ผมคิดขึ้นมาใช้เองเนี่ยจะใช้ในส่วนของภาษา programming นะครับที่เป็น original เลย แล้วก็เนื่องจากว่าเป้าหมายของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะยากครับ มันก็เลยทำให้ใช้เวลาค่อนข้างจะมากสักนิดนึง มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงส่งโปรเจกต์ช้านั่นเองนะครับ หวังว่าศาสตราจารย์เนี่ยจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นในส่วนของเอกสาร ซึ่งผมลองกดดูแล้ว มันลิงก์ไปที่เอกสาร PDF ที่อยู่ที่หน้าตัวเบราว์เซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอไม่กดนะครับเขาวงเล็บด้านล่างนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเอกสารที่เอาไว้ให้ผู้เล่นนะครับ อ่านเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับ manual ประมาณนี้ครับ user manual ครับ โอเค ลองกด return ดูครับ ก็สรุปว่านะครับ อันแรกนะครับ หัวข้อแรกจะเป็นในส่วนของอีเมลครับ ที่มีนักเรียนคนหนึ่งนะครับ ที่เข้าคลาสตัวเขียนโปรแกรม ผมสรุปอย่างนี้แล้วกันง่ายๆ แล้วก็เขาเนี่ยไม่สามารถส่งในส่วนของโปรเจกต์จบทันนะครับ ก็เลยทำการส่งอีเมลไปหาอาจารย์ของเขาว่าเออเนี่ยพอดีว่าผมมัวแต่ไปทำการคิดค้นตัว compiler ตัวใหม่นะครับเออเลยทำให้อาจจะส่งช้าส่งไม่ทัน deadline สักนิดนึง แล้วก็1-1ครับ A to B ครับคืออะไรครับอ๋อโอเค ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของหน้าที่เราจำเป็นจะต้องทำการเล่นก็คือเป็นในส่วนของตัวเกมแล้วนะครับ ผมขออธิบายหน้า interface สักนิดนึงหน้า interface นะครับ ส่วนด้านซ้ายบนตรงนี้จะเป็นในส่วนของโจทย์ครับ ที่เราจะต้องทำการอ่านแล้วก็ทำการแปลโจทย์ครับ ด้านล่างลงมานิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของคำสั่งครับ จะมีในส่วนของการ play ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการเร่งหรือ play แบบเร็วระดับ 2 ครับ แล้วก็อันที่ 3 คือ play ระดับ 3 ต่อไปคือหยุด stop นะครับ แล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นหยุด stop play ต่อครับ แล้วก็อันนี้คือ stop เลยประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว i ตรงนี้คือ ลิงก์ไปที่ user manual แบบที่ในอีเมลตอนแรกบอกนะครับแล้วก็A บวกตัวนี้เป็นตัวปรับขนาดครับ ขนาดของฟอนต์นะครับที่แสดงอยู่ในหน้า interface นี้ แล้วก็ตัวนี้คือตัวปิดออกนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น1-1ตรงนี้ A to B ผมคิดว่าคือด่านแรกครับ ด่านแรกนะครับ หน้าตรงนี้คือโจทย์ที่เราจะต้องทำการคิดค้นครับ ด้านล่างคือ log ครับ หรือตัวประมวลผลว่าณตอนนี้โปรแกรมที่เราทำการเขียนเนี่ยมันประมวลผลไปถึงไหนแล้ว ด้านนี้ครับจะเป็นในส่วนของ ตัว test case นะครับ หรือโจทย์ที่เขาให้มาที่มันจะต้องเข้าเงื่อนไข แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของ output นะครับที่ควรจะได้ โอเค ฝั่งนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ พื้นที่ที่จะให้เราทำการเขียนโปรแกรมนั่นเอง ซึ่งเขาเขียนโปรแกรมมาให้แล้วนะครับ A เท่ากับ B ครับ ตรงนี้ผมขอลบทิ้งไปแล้วกันครับ เดี๋ยวผมทำการเขียนใหม่ ซึ่งเมื่อลบทิ้งแล้วตรงนี้คือโปรแกรมที่เราจำเป็นจะต้องเขียนนะครับ โอเค กลับมาดูในส่วนของโจทย์ครับ โจทย์1-1นะครับ A to B ครับ เงื่อนไขนะครับต้องบอกว่า input นะครับ เขาบอกว่า A ใหญ่นะครับ คือชุดคำสั่งครับของ A เล็ก B เล็ก และ C เล็กครับ ต้องอธิบายนิดนึงว่าสำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือไม่มีความรู้เกี่ยวกับเขียนโปรแกรมมาก่อนนะครับ การที่ใช้ตัว A ใหญ่แล้วก็ A เล็กมีผลแตกต่างกันนะครับ ถือว่าในภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวอักษรคนละตัวกันนะครับ ก็เขาบอกว่า A ใหญ่เนี่ยแทนค่าเป็น string ครับ ซึ่งประกอบไปด้วย A เล็ก B เล็ก และ C เล็กครับ ต่อไป output นะครับ สิ่งที่ต้องการครับก็คือแต่แทนที่ A ด้วย B นะครับ หมายความว่าถ้าในชุด ที่ input เข้ามาเนี่ยมีตัวอักษร B มีตัวอักษร A ปุ๊บ จะต้องเปลี่ยนจาก A เป็น B ประมาณนี้ครับ ต่อไปในส่วนของข้อจำกัดนะครับ หรือเงื่อนไขครับ ในส่วนของ input length หรือความยาวของข้อความที่ใส่เข้ามานะครับ จะยาวตั้งแต่ 1 จนถึง 7 นะครับ ก็คือมีค่ามากกว่าเท่ากับ 1 แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ 7 เพราะฉะนั้นหมายความว่า input ที่ถูก input เข้ามา หรือข้อความที่ถูกใส่เข้ามาเนี่ยจะสามารถมีความยาวตัวอักษรได้ตั้งแต่ 1 ถึง 7 ตัวนะครับ โอเค ยกตัวอย่างครับ input เข้ามา A B C เงื่อนไขคือ ถ้ามันมี A ปุ๊บ จะต้องใส่ B แทนนะครับ เพราะฉะนั้นจาก A B C ต้องกลายเป็น B B C ครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ input A A B B ต้องแทนด้วย A เป็น B นะครับ ก็จะกลายเป็น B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  ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ test case ที่ 1 นะครับ ก็คือเมื่อเราใส่ในส่วนของ A B C ปุ๊บ output ที่ควรจะออกมาครับ ควรจะเป็น B B C ครับ เราเนี่ยหน้าที่ของเราคือจะต้องเขียนโปรแกรมครับทำยังไงได้ให้เคสที่ใส่เข้ามา output ออกมาตามเป้าหมายที่ควรจะเป็นครับ โดยที่เมื่อเราทำการรันโปรแกรมนะครับ ตัว test case เนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เท่ากับว่า ถ้าเราเขียนโปรแกรมถูก ตัว output ที่ออกมาทุกตัวจากแต่ละเคสเนี่ยจะต้องถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อกี้เขาให้มาแล้วครับว่าในส่วนของการแทนที่ครับง่ายๆเลย ก็ตามชื่อเกมเลยครับ A เท่ากับ B ครับ A เท่ากับ B หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเจอตัวอักษร A เล็กนะครับ จะต้องแทนที่ A เป็น B ประมาณนี้ครับ อันนี้เหมือนกับเป็นเกริ่นนำหรือ introduction ง่ายๆครับสำหรับในด่านแรกนะครับ ทีนี้เรามาลองกด run ดูแบบธรรมดาก่อนนะครับ speed เคสแรกครับปึ๊บปึ๊บโอเคเคส2ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ เขาก็จะแทนเคสไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้จนกว่าจะเจอเคสที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเจอเคสที่ไม่ถูกต้องปุ๊บ นั่นหมายความว่าเราเขียนโปรแกรมผิดหรือยังเขียนโปรแกรมได้ไม่ดีพอหรือไม่ครอบคลุมพอนะครับ โอเค ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอเร่งเวลาไปเลยนะครับ เป็นระดับความเร็วที่ 3 ครับ เราดูว่า เคสที่ test ทั้งหมดครับ 3,279 เคสครับ เราก็ทั้งหมดเนี่ยถูกต้องหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น โปรแกรมตัวนี้ในข้อแรกนะครับ คือ A เท่ากับ B จบเรียบร้อยครับ ง่ายๆเลยแค่นี้ครับ ก็กดออกนะครับ เมื่อเราทำการเล่นผ่านด่านแรกครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของข้อความตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีเทาๆนิดนึง แปลว่าเราเนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาดูในส่วนของน่าจะเป็นถูกคั่นด้วยอีเมลอีกครั้งหนึ่งครับ re ตัวนี้น่าจะเป็นการตอบกลับครับ โอเคใช่ครับ การตอบกลับนะครับจาก professor หรือศาสตราจารย์หรือครูผู้ฝึกสอนนะครับเขาบอกว่า <laughs> นายเนี่ยคิดว่าไอ้ของพันเนี่ยมันเรียกว่าภาษาของ programming งั้นเหรอ แค่นี้เลยครับ เหมือนประมาณว่า อาจารย์เนี่ยอาจจะไม่พอใจเท่าไหร่นะครับกับโปรเจกต์ที่ส่งมานะครับ เรากด return นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ด่าน 2 นะครับ1-2 ครับ มีชื่อว่า upper case ครับ โอเค มาดูlayout นะครับ เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นผมขอข้ามรายละเอียดในส่วนของ layout ไปนะครับ มาดูในส่วนของโจทย์ข้อนี้ครับ1-2นะครับ upper case เหมือนเดิมครับ input ครับ คือข้อความนะครับ A โดยที่จะประกอบไปด้วย A เล็ก B เล็ก และ C เล็กเหมือนเดิมครับ output ที่ได้หรือต้องการนะครับ จะต้องแทนที่ด้วยตัวอักษรที่เป็นตัวมันเองนะครับ แต่ว่าเป็น upper case หรือตัวใหญ่นั่นเองครับ หมายความว่าถ้าเราเจอ A เล็กก็ต้องกลายเป็น A ใหญ่ เจอ B เล็กกลายเป็น B ใหญ่ เจอ C เล็กกลายเป็น C ใหญ่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความยาวตัวอักษรในส่วนของที่จะ input เข้าไปเนี่ย จะต้องมีความยาว 1-7 ตัวอักษรเหมือนเดิมนะครับ ก็ยกตัวอย่างครับ อย่างเช่นมี A เล็ก B เล็ก C เล็ก output ออกมาจะต้องกลายเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่นะครับ หรือ output A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็ก ให้ output ออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ และ C ใหญ่ C ใหญ่นะครับ อันนี้จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ คล้ายๆกับอันแรกเลยก็ง่ายๆครับ ถ้าเราเจอ A เล็กนะครับ A เท่ากับ A ใหญ่ไปเลยครับ แล้วก็ต่อไปถ้าเจอ B เล็กก็เท่ากับ B ใหญ่ครับ แล้วก็อันที่3นะครับ ถ้าเจอ C เล็กก็เท่ากับ C ใหญ่ครับ ง่ายๆครับ แล้วก็วิธีการตรวจเช็คนะครับว่าเราเขียนโปรแกรมถูกไหมก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการกด play นะครับ ตรงนี้ผมขอเป็นระดับ 3 ไปเลยละกัน ถ้ามันเจอ error หรืออะไรเนี่ย เราจะได้เจอได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค ตอนนี้ test ไปเรียบร้อยนะครับ 279 เคสเช่นเดิมนะครับ ก็สรุปว่าโปรแกรมนี้ผ่านเรียบร้อยครับ ยังง่ายอยู่นะครับ ในส่วนของโปรแกรม 2 โปรแกรมแรกนะครับ แล้วก็ไปถึง1-3ครับ singleton นะครับ singleton ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรที่มันยากขึ้นแล้วโอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับ string A ครับจะต้องประกอบไปด้วย A เล็ก B เล็กและ C เล็กครับ เงื่อนไข output นะครับคือเราจะต้องแทนที่ตัวอักษรที่มันติดกันหรือต่อเนื่องกันครับด้วยตัวอักษรตัวเป็นเองเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ตรงนี้ input นะครับความยาวเท่าเดิมครับ1-7 ตัวอักษรนะครับ ไปดูตัวอย่างกันนิดนึง ถ้าสมมติว่าโจทย์มันไม่เข้าใจนะครับ ก็สมมติว่า input มาครับ A A B B B C C ครับ จะเห็นว่าตัว A นะครับติดกัน 2 ตัวให้เหลือตัวเดียวครับ ตัว B ติดกัน 3 ตัวครับ ให้เหลือตัว B เพียงแค่ตัวเดียวครับ แล้วก็ตัว C นะครับติดกัน 2 ตัวเหลือตัวเดียวครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเป็น A B C C B A ตัวนี้ เพราะฉะนั้นจะต้องกลายเป็น A B แล้วก็ C เหลือตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตัว C เนี่ยมันติดกัน 2 ตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น B และ A ครับ โอเค ตอนนี้เรามานั่งเขียนโปรแกรมกันดีกว่าครับ โปรแกรมนะครับ รวบจาก หลาย ๆ ตัวหรือตัวที่ติดกันเนี่ยให้กลายเป็นตัวเดียว จริง ๆ ตรงนี้ผมว่าง่ายครับ เราก็ทำการรวบ 2 ตัวนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราดูในส่วนของ test case ที่ 1 หรือตัว input ที่ 1 มานะครับ A A B B B C C ให้ได้ A B C นะครับ ก็ง่าย ๆ เลย A A รวบ 2 ตัวให้เหลือตัวเดียวครับ A A เท่ากับ A ครับ แล้วก็ B B เท่ากับ B ครับ สุดท้าย C C เท่ากับ C นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยทำไมผมถึงเขียนแค่นี้ครับ ก็ด้วยความที่ว่าตัวการรันโปรแกรมนะครับเขาจะรันไปอย่างเช่นเดี๋ยวผมขออนุญาตรันแบบช้าๆก่อนนะครับ ในการรันรอบแรกนะครับ มันก็จะตรวจดูว่ามันมี AA ไหมถ้ามี A ปุ๊บ จะรวบเหลือ A ตัวเดียวครับ ก็รอบแรกนะครับ ตรงนี้จะเหลือ A แล้วก็ดูว่ามี BB ไหมมี BB ครับ รอบนี้ก็ตรงนี้เหลือ B เพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือ B แล้วก็ B นะครับ เท่ากับว่าจะเหลือ A B B แล้วก็ C 2 ตัวเหลือควบเป็น C ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบแรกนะครับ หรือในลูปแรกมันจะเหลือเป็น A B B แล้วก็ C ครับ ทีนี้มันจะรันต่อครับจนกว่ามันจะไม่เข้าเงื่อนไขแล้วนะครับ ก็จะตรวจเจอตัว BB ครับ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น A B และ C นะครับ เดี๋ยวผมจะรันอันแรกนะครับช้าๆก่อนละกันปึ๊บ เนี่ยครับมันจะค่อยๆตัด B ไปทีละตัวครับ เราก็ตัด C นะครับ เรียบร้อยครับ โอเค เพราะฉะนั้นเคสแรกเรียบร้อยนะครับ ผมขอเร่งความเร็วไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ ตรงนี้ตึ๊บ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 โอเคเคส ทั้งหมด 3,279 เคสนะครับ เรียบร้อยครับ ผ่านหมดทุกเคสนะครับ ทุก test เลย เราก็ไปครับไปต่อกันที่1-4ครับ Singleton 2 นะครับ หรือ Singleton 2 นะครับ ก็มาดูกันครับว่าตอนนี้นะครับ Input นะครับเป็น string เหมือนเดิมนะครับ ประกอบไปด้วย A เล็ก B เล็ก และ C เล็กครับ Output นะครับ หรือสิ่งที่ต้องการครับทำการ เอาในส่วนของตัว A ที่มันติดกันนะครับ ต้องบอกว่า A ที่ติดกันเท่านั้น A ที่ติดกันหมายความว่า A ติดกัน 2 ตัว A ติดกัน 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวไปเรื่อยๆนะครับออก แต่ถ้ามี A ตัวเดียวไม่ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องทำการ remove เฉพาะ A ที่ติดกันเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของความยาว input ครับเหมือนเดิมนะครับ 1-7 ตัวอักษรครับ เรามาดูในส่วนของ ตัวอย่างกันนะครับ input เข้ามา A A A B C แล้วก็ A A ครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าตรงนี้เนี่ยเราหาเพียง A เท่านั้น A ที่ติดกันมากกว่า 2 ตัวขึ้นไป หรือตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปเนี่ยให้ตัดทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้น A 3 ตัวตัดทิ้งครับเหลือ B C แล้วก็ตรงนี้ A 2 ตัวตัดทิ้งนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ครับ B A A B A เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีตัว A ที่ติดกันนะครับ ตั้งแต่ 2 ตัวเนี่ยก็จะมีตรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่ติดกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ห้ามตัดทิ้งนะครับ ก็จะเหลือเป็น B B A ครับก่อนหลังจากนั้นมาดูวิธีคิดกันครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ให้ทำการตัด A ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ก็ตรงนี้ผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนครับ ไม่แน่ใจว่าได้ไหม สมมุติว่าถ้าเจอ A 3 ตัวนะครับ ให้ลด A เหลือตัวหนึ่งคือเหลือ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเจอ AA ให้เท่ากับช่องว่างครับ หรือตัดทิ้งเลย ตรงนี้นะครับ ก็คือสมมติว่าถ้าในอนาคตมันเจอ A 4 ตัวปุ๊บ มันก็จะตัด A เหลือ 3 ตัว แล้วก็พอเจอ A 3 ตัวปุ๊บ ก็จะตัดเหลือ 2 ตัว แต่พอมาเหลือ 2 ตัวปุ๊บ ก็ตัด A ทิ้งเลย ตรงนี้ผมขออนุญาตลอง run ดูก่อนครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ผลไหม เพราะว่าตัวผมก็ ยังไม่ได้ test ดูนะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้ผลอยู่นะครับ ตรงนี้ ลองดูเคสแรกครับ เคสแรก ผ่านเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเร่งเวลาไปเลยนะครับปึ๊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 บโอเค ถูกต้องครับ ก็มาสรุปนะครับว่าวิธีคิดครับคือผมจะทำการตัด A นะครับ ก็คือถ้ามี A 3 ตัวให้ลดลงเหลือ 2 ตัว เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ามี A มากกว่า 3 ตัวขึ้นไป มันก็จะตัดทีละ 3 ตัว 3 ตัว 3 ตัวไปเรื่อยๆนะครับจนเหลือ 2 ตัวปุ๊บพอเหลือ 2 ตัวเนี่ยก็ทำให้AA เท่ากับช่องว่างไปนะครับ ซึ่งช่องว่างนั่นหมายความว่ากลายเป็นตัดทิ้งเลยนะครับ ก็คือตัด A ทิ้งเลย แต่ถ้าสมมติว่าเกิดเราดันไปเขียน AA เท่ากับ A ตัวนี้ปุ๊บ มันจะกลายเป็นว่าเปลี่ยน A 2 ตัวเนี่ยให้กลายเป็น A ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้ผลแน่นอนครับ โอเค ตามนี้นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับ1-4นะครับ ต่อไปจะถูกคั่นด้วย เอกสารที่เป็นอีเมลอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปอ่านดูนะครับ อันนี้ส่งไปหาในส่วนของศาสตราจารย์นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า โดย คำจำกัดความนะครับ A เท่ากับ B เนี่ยมันคือภาษา programming อย่างหนึ่งนะครับ อาจารย์ เพราะว่าในส่วนของเอกสารเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะสามารถเลือกภาษาอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ คือง่ายๆแล้วกันว่าผมเนี่ยคิดค้นภาษาขึ้นมาใหม่เลย คือ A เท่ากับ B นะครับ คืออันเนี้ยเป็นภาษาที่ผมคิดค้นขึ้นมา แล้วก็อาจารย์เนี่ยไม่สามารถบังคับผมได้นะครับ เพราะว่าถ้าดูในเอกสารแล้วเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะ ใช้ภาษาอะไร หรือกำหนดให้ใช้หรือบังคับให้ใช้ภาษาอะไรครับ คือนักเรียนเนี่ยจะสามารถใช้ภาษาอะไรก็ได้ตามนี้นะครับ โอเค ก็เหมือนกับเป็นการส่งอีเมลนะครับ ไปอธิบายให้อาจารย์ผู้ฝึกสอนหรือ professor นะครับฟังนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับไปต่อกันเลยนะครับ ใน EP นี้ผมเล่นต่อยาวๆแล้วกันครับ1-5นะครับ เป็นการจัดเรียงครับซอสครับ โอเค มาดูในส่วนของเงื่อนไขกันก่อนครับ Input นะครับก็เหมือนเดิมครับ ประกอบไปด้วย A เล็ก B เล็ก และ C เล็กนะครับ Output เนี่ยสิ่งที่ต้องการนะครับ คือการจัดเรียงครับ Input เนี่ยให้ตรงตามออเดอร์ของตัวอักษรนะครับ เช่น A B C ก็คือเรียงเรียงไปเลยครับ A ก่อนแล้วก็ B แล้วก็ค่อย C นะครับ ในส่วนของความยาวของข้อความนะครับก็คือ1-7 เหมือนเดิมนะครับ มาดูตัวอย่างครับ สมมุติว่าให้ในส่วนของเคสมานะครับ C A B A เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียงครับ เอา A ขึ้นหน้าครับ A มี 2 ตัวก็จะกลายเป็น A A B แล้วก็ C ครับ ทีนี้ Input อีก 1 ตัวหรือตัวอักษรอีกตัวอย่างอีก 1 ตัวอย่างนะครับ A B C C B A ตรงนี้เนื่องจากว่ามี A 2 ตัวครับ ดึง A มาข้างหน้า B 2 ตัวก็เป็น B B แล้วก็สุดท้าย C 2 ตัวเป็น C C ครับ วิธีการคิดเนี่ยพอดีว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่าใครที่ได้เรียนเขียนโปรแกรมมานะครับ เรียนแบบเขียนโปรแกรมมาขึ้นมาจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันน่าจะมีในแบบเรียนการเขียนโปรแกรมนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมทำการเรียนโปรแกรมเนี่ยมันก็มีตัวอย่างนี้ให้ทำการคิดด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายสำหรับผมมากครับ วิธีการคิดง่ายๆเลยครับ ให้เราดูครับว่าสมมตินะครับว่าเรามี AB ใช่ไหมครับ เราก็สับเปลี่ยนให้เป็น AB ครับ หลักการคิดคืออะไรครับ BA เนี่ยมันเรียงไม่ถูกครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา A มาไว้ข้างหน้า BA เท่ากับ AB นะครับ ต่อไปครับ เช่นเดียวกันครับ CA เท่ากับAC ประมาณนี้ครับ ก็คือ A เนี่ยมันควรจะอยู่หน้าเสมอครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับคือ CB ครับ เพราะว่า B เนี่ยต้องมาก่อน C ครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับ BC ครับ3ต้องบอกว่าโปรแกรมเนี่ย3คำสั่งง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูกันครับว่าใช่ไหม โอเคครับ ในเคสแรกตึ๊บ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 มันจะทำวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเงื่อนไขจะไม่เป็นความจริงครับ เคสแรกเสร็จเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเร่งเวลาไปเลยครับ ไปดูว่ามีเคสไหนที่ติดขัดไหมครับ เรียบร้อยครับ complete เลยทั้งหมด 3คำสั่งครับ แนวคิดง่ายครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ง่ายๆเลยคือ เราเนี่ยต้องเรียง A มาก่อน B B มาก่อน C นะครับ เมื่อใดก็ตามถ้าเราเห็น B C ปุ๊บ ให้เราเอา A ขึ้นหน้าเอา B ตามหลัง หรือเมื่อไรก็ตามครับที่เราเห็น A C A นะครับ ก็คือ A ต้องอยู่นำหน้า C เสมอ แล้วเราก็ค่อยไปจัดเรียงอีกทีหนึ่งครับ CB ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราเจอ CB ปุ๊บ B มันต้องนำหน้า C เสมอครับ เอาเงื่อนไข 3 ตัวนี้ไปคิดครับ แค่นั้นเลย มันก็จะทำการจัดเรียงไปเรื่อยๆ จนได้เคสที่ถูกต้องนะครับ ง่ายๆครับสำหรับข้อนี้ที่ง่ายก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นเพราะว่า ในวิชาโปรแกรมเนี่ยมันมีให้คิดให้เขียนให้สอนนะครับ ตรงนี้ต่อไปครับ1-6ครับคิดว่าน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของอีเมลตอบกลับอีกหนึ่งรอบนะครับโอเค ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาในอีเมลเรามาดูในส่วนของ1-6กันครับ compare นะครับก็รายละเอียดเงื่อนไขครับ string รอบนี้นะครับอ้าวเหลือเพียงแค่ A เล็กแล้วก็ B เล็กครับไม่มี C แล้วนะครับ ประกอบไปด้วย A และ B เล็กนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้เราทำการหาตัวอักษรที่มากที่สุดนะครับ ตัวอักษรที่มากสุดอ้อโอเค น่าจะเปรียบเทียบระหว่าง A กับ B แค่นั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยมีข้อจำกัดแค่ว่ามีแค่ A กับ B ครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ถ้าสมมติว่าเกิดมี C เนี่ยเราต้องเทียบกันตายนะครับ เพราะว่าถ้ามี 3 ตัวเนี่ยเราจะเทียบมากกว่าเดิมอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ input length หรือขนาดความยาวของตัว input นะครับ มีตั้งแต่ 1 ถึง 11 ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เงื่อนไขอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับจำนวนของ A และ B จะต้องต่างกันเสมอ หมายความว่ามันจะต้องไม่เท่ากันครับ เพราะถ้าเท่ากันเนี่ยจะหาคำตอบไม่ได้ครับว่าตัวอักษรตัวไหนระหว่าง A กับ B เนี่ยมีมากที่สุดนะครับ โอเค ยกตัวอย่างครับ ใน input แรกนะครับ เคสแรกตัวอย่างแรกนะครับ A B B ตรงนี้ตอบง่ายครับ มี B มากกว่าก็คือ output ออกมาจะต้องเป็น B ครับ input อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ A B A B A ตัว A มากกว่าครับ เพราะฉะนั้น output ออกมาจะต้องเป็น A เท่านั้นนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของการเขียนโปรแกรมกันนะครับ การเขียนโปรแกรมในข้อนี้ เดี๋ยวผมขอเล่าคอนเซปต์หรือแนวคิดก่อนนะครับก็คอนเซปต์หรือแนวคิดนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าวิธีการคิดเนี่ยไม่รู้ว่ามันคิดได้กี่แบบ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดได้นะครับ อย่างแรกเลยคือการตัดครับ ก็คือการตัดคือเมื่อใดก็ตามที่มี AB หรือ BA ประมาณนี้นะครับ ก็ให้มันตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าเมื่อมี A และ B มันคือตัวอักษรที่มันเท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเขียนก่อนแล้วกันจะได้เห็นภาพนะครับ ถ้าเป็น AB ให้ตัดทิ้งครับ หรือถ้าเป็น BA ก็ให้ตัดทิ้งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหมายความว่า 2 ตัวนี้มันคู่กันเนี่ย เมื่อมันมีปุ๊บ หมายความว่ามันเท่ากันนะครับ แล้วก็ต่อไปครับสิ่งที่เราจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัดตัวซ้ำครับ ทีนี้ผมยังไม่ลองตัดตัวซ้ำแล้วกัน ผมลองเขียนแค่ตัวนี้ดูก่อน ทีนี้เราจะได้เจอครับว่า error ของมันคืออะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในด่านที่ผ่านมาผมเขียนไปเนี่ยยังไม่เจอ error เลยนะครับ เดี๋ยวด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้ว ผมจะแสดงให้เห็นว่าเมื่อโปรแกรมมันเขียนไม่ดีมันเจอ error มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวผมลอง play ไปนะครับปึ๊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 บโอเค ข้อแรกผ่านได้ครับ ข้อ 2 ยังคงผ่านได้ครับ เพราะว่าตัด A ตัด B นะครับ โอเค ข้อนี้มีปัญหาครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า output ที่มันควรจะได้คือเป็นแค่ตอบ B เท่านั้นนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมัน output ออกมาเป็น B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  เลยประมาณนี้ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่มันตัดได้นะครับ มันตัดได้แค่ BA หรือ B A B เท่านั้นครับ ก็คือมันตัดแค่ตัวนี้เท่านั้น มันตรวจเจอในส่วนของ ตัว AB หรือ BA เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นมันยังเหลือ B อีกหลายตัวครับ ทีนี้เมื่อปัญหาตรงนี้มานะครับ ก็เท่ากับว่าเราจำเป็นจะต้องตัดตัวซ้ำด้วย ก็อย่างข้อนี้เนี่ยตัวอย่างนี้นะครับ คือการตัด BB ครับ เมื่อเป็นBB นะครับ ให้เราตัด เมื่อเจอ BB ให้เหลือควบ ตัดไปตัวหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าเราตัดหมดเนี่ย เดี๋ยวเผลอๆมันเหลือ B 4 ตัวเนี่ย มันจะกลายเป็นไม่มี output เลยนะครับ output ว่างเปล่าเลย เพราะฉะนั้นเราจะตัด B ทีละ 2 ตัวให้เหลือ 1 ตัวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหลือ 1 ตัวครับ ทีนี้เมื่อตัด B แล้วแน่นอนครับมันมีปัญหาแน่ๆครับ เดี๋ยวผมลองกด play เคสที่เป็นเคสนั้นเนี่ยมันจะได้คำตอบเป็น B จริงๆครับ แต่แน่นอนครับ เดี๋ยวมันจะต้องมี error ครับ เพราะว่าผมตัดเพียงแค่ B ครับ ซึ่งพอเจอ A หลายตัวปุ๊บ ทีนี้ปัญหาครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องใส่ในส่วนของเงื่อนไขเพิ่มครับ อย่างข้อนี้โอเค ข้อนี้ยังตอบ B อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปครับ เดี๋ยวผมขอเร่งเวลาไปเลยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เมื่อเจอตรงนี้ครับ A ติดกัน 3 ตัวตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ตัดนะครับ มันเลยได้คำตอบไม่ถูกต้องนะครับ ก็เราต้องเพิ่มอีกหนึ่งเงื่อนไขครับ ผมแทรกตัวนี้ไปเลยนะครับ AA เท่ากับ A ครับ เท่ากับว่าณตอนนี้ในโปรแกรมนี้นะครับ เราจะต้องตัด AB และ BA ครับทิ้ง เพราะว่าถือว่ามันเป็นตัวคู่กันนะครับ เราก็ต้องพยายามลดในส่วนของตัวที่มันซ้ำกัน เช่น AA หรือ BB นะครับ AA ให้เหลือแค่ A BB ให้เหลือแค่ B ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายมันเหลือเพียงแค่ A หรือ B เท่านั้นที่เหลือมากกว่านะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของการรันโปรแกรมกันครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของโปรแกรม test ไปทั้งหมด 1,696 เคสนะครับ หรือตัวอย่างเท่านั้น โอเค ก็เรียบร้อยครับ เราไปดูในส่วนของเนื้อหาอีเมลสุดท้ายกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่ารีกันหลายรอบมากนะครับ ก็จาก professor หรือศาสตราจารย์หรืออาจารย์ของเรานะครับ อาจารย์เนี่ยเขาบอกว่าฉันเนี่ยแค่อยากจะชี้ให้เธอเห็นว่า สิ่งที่เธอเรียกว่าภาษา programming เนี่ยมันยังไม่สามารถ ทำ output ออกมาได้แม้กระทั่งคำว่า hello world เท่านั้น ตอนนี้ผมต้องขอ อธิบาย นอกเรื่องนิดนึงครับ พอดีว่าสำหรับคนที่เรียนเขียนโปรแกรมมาน่าจะรู้จักคำนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มาดูเกมนี้แล้วยังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ ปกติแล้ว ไม่ว่าเราจะเรียนภาษาอะไรก็แล้วแต่ครับ โปรแกรมแรกที่เราจะได้เขียนนะครับ คือการ ส่ง output ออกมาเป็นคำว่า hello world ครับ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เขาก็เลยบอกว่านายเนี่ย ต้องฟังเอาไว้นะว่าภาษาโปรแกรมของนายที่นายคิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่สามารถ output ออกมาได้เป็นคำว่า hello world เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตัวเขาเนี่ยก็เลยไม่สามารถให้ในส่วนของคะแนนได้ เพราะว่าเหมือนภาษาตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถ run task หรืออะไรพวกนี้ได้เลย ก็เลยทำให้ไม่สามารถให้คะแนนได้นั่นเองครับ โอเค ตรงนี้ในเรื่องจบอยู่แค่นี้ครับอ๋อโอเค ผมเห็นแล้ว เหมือนมันจะมีด่านอื่นขึ้นมาใหม่ครับ เป็น keyword นะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของด่าน 2 ครับ2-1 2-2 ก็เท่ากับว่าตรงนี้มันแบ่งเป็นด่านๆนะครับ เหมือนกับประมาณว่าแบ่งเป็นช่วงๆละกัน แล้วก็มีในส่วนของอีเมลนะครับ ในการดำเนินเรื่องตอบกลับนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยต้องมีการเถียงกันแน่ๆนั่นนะครับ ดูในส่วนของตัวอย่างคร่าวๆแล้วว่า ต่อไปเนี่ยไอ้ Hello World เนี่ยเราต้องทำการคิดค้นแน่ๆครับ แต่ว่าใน EP นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมว่างๆค่อยเล่นละกัน หรือวันไหนอยากจะปวดหัวเนี่ยค่อยเข้ามาเล่นละกันครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเกมนี้เนื่องจากว่ากราฟิกตัว interface เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูแล้วน่าสนใจหรือน่าเล่นสักเท่าไหร่นะครับ มันมีแต่ตัวอักษรแต่ว่าผมคิดว่าด้วยปริศนาบางทีแล้วเนี่ย อาจจะเอาไปใช้ในส่วนของประโยชน์ หรือหลักการคิดหรือแนวการคิดหรือ logic ในการคิดค้นในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอื่นๆได้นะครับ มันสามารถประยุกต์ใช้ได้ ก็ยังไงแล้วแต่ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับ ฝากติดตามกันต่อด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมี EP ต่อไปหรือเปล่านะครับ ไว้ว่างๆค่อยกลับมาเล่นกันแล้วกัน โอเคครับสำหรับใน EP แรก EP นี้กับเกม A เท่ากับ B นะครับ ก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเกมนี้ที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่า ส่วนตัวเนี่ยด้วยความที่ว่าเคยเรียนโปรแกรมเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อน ก็เลยอยากจะลองเล่นดูว่าเอ้ยไอเกมแนวที่มันเป็นเขียนว่า programming อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวไหนเป็น puzzle แนวไหนเนี่ยก็ดูท่าละน่าจะอนาคตเนี่ยปวดหัวแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นไว้ว่างๆ หรือสมองโล่งๆ ค่อยเล่นก็แล้วกันนะครับ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามเกมนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับเกมนี้ EP นี้ก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ